ถ้าหากเธอถามบ้านฉันอยู่ที่ไหน ไม่ไกลไม่ไกลขอบอกไปฟังทน เขาเรียกบางมดมดเจียมตัวเจียมตนลือชื่อฟังทนขอให้ถามใครดู บ้านฉันอยู่แถวที่ปลูกส้มเขียวหวานกว้างใหญ่ไพศาลรั้วแสนเลืองงามรู้ เธอว่างวันไหนขอเชิญเธอไปดู จะเปิดประตูต้อนรับสู่บ้านฉัน ลูกหมด ทั้งหมดยินดี มีมิตรไมตรี มีมนุษยสัมพันธ์ ลูกหมด ทั้งหมดเชื่อไหม ดีงามน้ำใจโยงเยื่อใยให้รักกัน ฉันพูดจริงๆไม่กลอกกลิ้งพูดปด เทคโนบางมดนั้นชื่อเดิมบ้านฉัน ชื่อเปลี่ยนไปแล้วเขารู้กันทั้งนั้น ไปเที่ยวบ้านฉันพระจอมเกล้ากันไหม ลูกหมด ทั้งหมดยินดี มีมิตรไมตรี มีมนุษยสัมพันธ์ ลูกหมด ทั้งหมดเชื่อไหม ดีงามน้ำใจ โยงเยื่อใยให้รักกัน ฉันพูดจริงๆไม่กลอกกลิ้งพูดบทนะนะ เทคโนบางมดนั้นชื่อเดิมบ้านฉัน ชื่อเปลี่ยนไปแล้วเขารู้กันทั้งนั้น ไปเที่ยวบ้านฉันพระจอมเกล้ากันไหม ไม่ลืมไม่ลืมซาบซึ้งใจซึ้ง คิดครวญคะนึง
ส่วนแนะคนขึ้นคือว่าชั่วพริบตาเนี่ยให้ลงท้องร่องไว้อะ คนเราเนี่ยให้ปล่อยลงท้องร่องไว้เพราะน้ำกับดินเหลวเนี่ยจะช่วยพยุงได้เยอะ คือถ้า ลงมาแล้วเนี่ยกระทบพื้นดินเนี่ยคือขาหักอย่างเดียว <laughs> ขาหักลูกเดียวอ่ะแขนหักขาหักลูกเดียวเลย แล้วเนี่ยถ้าลงท้องร่องเนี่ยจะปลอดภัยกว่าเยอะถึงการถลอกเปิกปอกนิดหน่อยมันจะช่วยได้เยอะ
แม้เคยคิดเอื้อมเพราะเหนื่อยอ่อนไม่เค ย่อหย่อนท้อดวงใจ สู่ทนอย่างไรต่างซาบซึ้งใจ เสมอมา เคยย่ำบางนี้จนเบื่อ เคยเหงื่อตกจนระอา ชื่อบางนี้ว่า งดจดจำดำใจไม่จาง จากกันอย่างไรไม่ลืมบางมด หัวใจไม่เคยลดความรักบาง แม้เราแยกกันนั้นต่างอยู่ รักมวลมิตรหมู่มิเจือนจาง ต่างห่วงอะไรไม่ลืมบางมด สักที เคยย่ำบางนี้จนเบื่อ เคยเหงื่อตกจนระอา ชื่อบางนี้ว่า หมด จดจำดำใจ ไม่จาง จากกันอย่างไรไม่ลืมบางมด หัวใจไม่เคยลดความรักบาง แม้เราแยกกันนั้นต่างอยู่ รักมวลมิตรหมู่มิเจือนจาง ต่างห่วงอะไรไม่ลืมบางบท สักที
ที่ทางมหาวิทยาลัยนี่เขาก็ได้หาแนวทางที่ว่าจะทำที่ไม่ต้องใช้น้ำตอนนี้กำลังทดลองกันอยู่ครับ
ลังคนสัมพันธ์ผลเศรษฐกิจของชาติไทย สามัคคีร่วมแรง อย่างแข่งขัน เป็นพลังดุจดังมด แรงยิ่งใหญ่ งานหนักเราทำให้เบา สำเร็จ ไว แส เหลืองงามจำไว้ ไม่ลืมเอ่ย พดุงเพิ่มเสริมพลังและสมอง ให้เราพ้องสุดประเสริฐบังเกิดผล พัฒนาในด้านผลิตกำลังคน สัมพันธ์ผลเศรษฐกิจของชาติไทย สามัคคีร่วมแรง อย่างแข่งขัน เป็นพลังดุจดังมด แรงยิ่งใหญ่ งานหนักเราทำให้เบา สำเร็จไว แสนเหลืองงามจำไว้ ไม่ลืมเอ่ย ไม่ลืมเอ่ย ไม่ลืมเอ่ย